ฉันอยากจะบอกดาบสอคุณพ่อ คุณพ่อดาบสอต้องไปดูลำโพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะ ลำโพงอย่างมาดังคักแท้ อันนี้พูดเรื่องจริง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ สวัสดี เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนนะครับ ในคลิปนี้เนาะครับ อย่างคลิปข้างต้นเนาะครับ ผมก็ได้ไปเห็นน้องแตงโมเนาะครับ ซึ่งก็ใช้ชื่อในแอปฟ้าเนาะครับก็แตงโมที่ไม่ใช่แตงโมเนาะครับ ไปเห็นน้องเขาไลฟ์สดเนาะครับ น้องเขาก็ได้พูดถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะครับ ที่เขาได้มาเบิ่งทางด้านสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดวงเนาะครับ ซึ่งน้องเขาก็เป็นแดนเซอร์ของทางด้านหมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์เนาะครับ ซึ่งสิ่งที่มันสะดุดหูผมเนาะครับ ก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่เรามักนำในส่วนหนึ่งเนาะครับ นั่นก็คือเครื่องเสียงเนาะครับ เครื่องเสียงของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะครับ จนน้องได้เว้าหาพ่อดาบสเนาะครับ น้องอยากให้พ่อดาบสได้มาใช้เครื่องเสียงแบรนด์เดียวกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ นั่นก็คือตู้เบสของอาจารย์ช้างเนาะครับ Power Power ขับเบสก็เป็น Power ของอาจารย์ช้างเนาะครับ ส่วนทางด้านตู้กลางก็เป็นของ Amateur นะครับ ทางด้าน Power ก็เป็นของทาบเนาะครับ แล้วก็เราเนาะครับ รู้สึกว่าเราเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเนาะครับ เราก็ติดตามผลงานมาตั้งแต่โดนแล้วเนาะครับ อย่างผมก็ติดตามผลงานมาตั้งแต่โดนแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้เข้าไปเบิ่งหลายๆแพลตฟอร์มเนาะครับ สำหรับช่องนะครับที่เพิ่นเอาไปลงเกี่ยวกับเครื่องเสียงเนาะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ของทางด้านเสี่ยนนท์ที่เปิดฤดูกาลนี้เนาะครับ ผมก็นำเข้าไปเบิ่งนำไปอ่านคอมเมนต์แต่ละช่องเนาะครับเพิ่นว่าจั่งใดแหน่เนาะครับ ซึ่งคอมเมนต์แต่ละของช่องทางเนาะครับ ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าคอมเมนต์ไปในทางที่ที่บวกเนาะครับ ทุกคนบอกว่า <coughs> เครื่องเสียงของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะครับ ของทางด้านเสี่ยนนท์ปีนี้ก็ถือว่าดังดีเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของคอเครื่องเสียงเนาะครับ ถ้าย้อนไปถึงฤดูกาลก่อนเนาะครับ ถ้าเปรียบเทียบฤดูกาลก่อนเนาะครับ ผมว่ากระแสของเครื่องเสียงบ่ทันได้ขนาดนี้เนาะครับ ก็มีชมแหน่มีติแหน่เนาะครับ แต่ว่าในฤดูกาลนี้เนาะครับ ตามคอมเมนต์ที่ผมไปไปอ่านนี่เนาะครับ ผมเห็นมีแต่คอมเมนต์ชื่นชมในด้านระบบเสียงของเสี่ยนนท์เนาะครับ ก็ดีใจเนาะครับ ดีใจนำทางด้านเสี่ยนนท์ทางด้านอาจารย์ช้าง ทางด้านอาจารย์มอดเนาะครับ ที่ดูแลเรื่องเครื่องเสียงโดยตรงเนาะครับ ก็ขอให้ตู้ซับเบสเนาะครับ รวมไปถึง power ของอาจารย์ช้างเนาะครับ ก็ขอให้เป็นแบรนด์ที่ติดตลาด ขอให้ยอดขายได้เยอะๆเนาะครับ ก็ถือว่ามันเป็น คุณภาพเนาะครับ คุณภาพของทางด้านซอช้างเนาะครับ เพิ่นก็ดังอยู่แล้วเนาะครับทางเครื่องเสียงรถแห่เนาะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นทางด้านเครื่องเสียงของหมอลำวงใหญ่เนาะครับ ก็ขอให้อาจารย์ช้างมียอดขายเยอะๆเนาะครับ อย่างที่เราเห็นคลิปเนาะครับบ่ว่าสิเป็นทางคลิปด้านของช่องเสี่ยนนท์ของช่องอาจารย์มอดเนาะครับ ทั้งไลฟ์สดอาจารย์มอดทั้งไลฟ์สดของเสี่ยนนท์เนาะครับ เพิ่นก็ได้ทุ่มเทบ่ว่าสิทั้งทุ่มเงินทุนเนาะครับ ทุ่มแรงทุ่มใจ ทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างใส่เนาะครับ กับการผลิต ผสมผสานในด้านเครื่องเสียงชุดนี้ขึ้นมาเนาะครับ ก็ถือว่า ผลตอบรับดีเนาะครับ ผมก็ดีใจแทนเสี่ยนนท์เนาะครับ แทนอาจารย์มอดเนาะครับ ที่ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีเนาะครับสำหรับเครื่องเสียงปีนี้เนาะครับ ก็ถือว่าเราเป็น เอฟ ซี เนาะครับเราได้ยินแบบนี้ เห็นคอมเมนต์แบบนี้เนาะครับเราก็รู้สึกภูมิใจไปนำเนาะครับ ขอให้ชื่อเสียงของเสี่ยนนท์เนาะครับ ที่เฮ็ดในปีนี้ถือว่ากระแสดีมากๆนะครับ ขอให้เสี่ยนนท์รักษามาตรฐานแบบนี้ตลอดไปเนาะครับ ปีนี้ยกนิ้วให้อยู่ครับ ยกนิ้วให้เลยเนาะครับ ว่าเครื่องเสียงดังดีอีหลีเนาะครับสำหรับกระแสตอบรับเนาะครับ คลิปนี้ผมหนุ่มบรบือ เค โอ สอง Official ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณครับ